ดีจ้าพี่น้อง สิขั่วเศษเนื้องัวจ้ะพี่น้องหั่นไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นผักชีลาวจ้ะ กับผักกาดดอกใส่กัน ผักอีตูก็มีจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ก็วัตถุดิบก็บ่ยังหลายหรอกจ้ะปลาร้าคือเก่า เกลือ ผงชูรส มานี่โขลกอันนี้เรียบร้อยแล้วจ้ะโขลกพริก เผ็ดนะจะบอกให้หน่อยๆสิ แรงฤทธิ์จ้ะ เติมน้ำก่อน เสียงก็สิดังเนาะ น้ำใส่ก่อนจ้ะ พอได้ขั่ว อันนี้สิเป็นเครื่อง แกงจ้ะตะไคร้ใบมะกรูด ผักรากผักชี นี่จ้ะ น่าเสีย อืม มองกระทายอ่ะ <laughs> คั่วให้เข้าเครื่องก่อน เพิ่มน้ำใส่จ้ะ เพิ่มใส่ประมาณนี้พอ รอให้เดือดเดือดก่อนจ้ะ ก็สิเตรียมเอาผงชูรสใส่จ้ะ
ว้าว
น้ำปลาร้า อันนี้เป็นออมนี่เลยจ้ะออมเนื้อหรือขั่วเนื้อก็อาจแบบเดียวกันจ้ะ เป็นเกลือจ้ะ ใส่เกลือ จ้ะ คักบ่ เดือดแล้วพี่น้อง นี่เดือดแล้วจ้ะสิเอา ผักใส่จ้ะ ผักใส่ไปเลย ทอดกันให้ปูเครื่องปรุงเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บ รสใดเราก็ค่อยตามใจมักเราเนาะ จ้ะ ว้าว โอ้ ว้า อ่อมเนื้องัวเนาะ
เดือดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยสีสันน่ากินจ้ะพี่น้องจ้า อ่อมเนื้อใส่ผักชีจ้ะพี่น้องชีลาวจ้า
ซิมก่อนได้บัดเนาะ แซ่บจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำเลยจ้า ไปแล้วค่ะ